หนานหนิง ต้าชิน ตอนกลางคืน กินข้าวกันครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองหนานหนิง สนามบินหนานหนิง รถไฟหนานหนิง แท็กซี่หนานหนิง อาหารหนานหนิง อะไร มาเจ้ 去哪里啊？不会，ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนเมืองหนานหนิงมาให้ดูครับ ก็จะมีร้านอาหาร ส่วนมากนะครับ ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมากินข้าวกัน อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้อ โอ้ 13707872255ร้านเป็ดอร่อย อ่ะ น่าเลย อ่ะเดินทางกลับโรงแรมกัน หลังจากกินข้าวเสร็จ อ่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับ บรรยากาศตอนมืดๆนี่แหละมาให้ดู 这样吗？给โรงแรม什么名字啊？ภาษาอังกฤษ อ่ะ โคซิน่า <laughs> 对吗？นะครับเห็นโรงแรมไหมครับนะครับเกี่ยวคาน นี่ก็เป็นร้านตลาดครับตลาดภาษาจีนว่ายังไง ให้ชื่อมา不去了吧？去这里去这里吗？啊，去前面一下，我拍视频。ครับ ร้านอาหารไหม CCTV ร้านอาหารที่ มีโอ้ร้านเหล้านะครับเนี่ย กว้างหลีกว้างหลียินดีต้อนรับ
这里跟盯那个超动的。
ที่นี่ร้านตลาด ข้าวต้มหันเห่า
你可以要就是里面的地图啊，你要这样要那样都可以啊，他帮你做一个烤。
โอ้ยจะยังไหนยังไหนยังไหนไทยตัวละเบ้
他一盘就10吧，10块钱。
ร้านอะไรนะร้าน เศร้าเขาว่า ร้านปิ้งย่างครับร้าน โจปิ้งย่าง ซื้อปิ้งย่างซื้อโกโก้
左
โจกโจกโจก
动
คุณครับโรงแรม5 ดาว คืนละ200 บาท ว้าว บรรยากาศน้ำนี้ อะ อยู่สะพานขาวขั้นนะ 我们去哪里啊？โอ้น้ำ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 
这个人
บรรยากาศ สะพานไทยลาว นี่ครับส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมาดูสะพาน <laughs> ที่สวยที่สุด จักน้ำมองได้ เอา 不让我们去啊！
他要走很走，你看看，
啊啊啊啊啊！
你要一样他吗？
嗯，看一下。
哦，那个妈妈也有吧？
啊，怎么去呀？
哦，你学他这个。
不是学他的，我才这么去。
他也没过去啊。
他去了吗？กำลังหาทางไปฝั่งนู้นครับ แต่ไม่รู้จะไปยังไง ตลาดผลไม้ ร้านอาหาร นี่ก็คือโรงแรมผมจะนอนคืน นี้ และก็พรุ่งนี้2 วัน 2 คืนครับผม ถ้าใครมาที่หนานหนิงก็สามารถมานอนโรงแรมที่นี่ได้นะครับ ห้องสะอาดราคาก็ไม่แพง ที่จอดรถฟรี ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในเป็นยังไง ข้างในสะอาดสะอ้านครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ลัก ดูครับบรรยากาศโอ้ ร้านขายเหล้าขายเบียร์ขายไวน์ขายทุกอย่าง เจียขายอยู่ มา ก็ดูลิฟต์ ชั้น 7